ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ระวังเพจปลอม กระทรวงยุติธรรมร่วมกับตำรวจไซเบอร์ เปิดให้ลงทะเบียนยื่นหลักฐานเพื่อรับเงินคืนจากมิจฉาชีพ มิจฉาชีพสร้างเพจปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกลวง โดยแอบอ้างชื่อและโลโก้ของสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม สร้างเพจชื่อ Ministry of Justice Thailand เพื่อหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งอาจทำให้ประชาชนเกิดความสับสนได้ ดังนั้นจึงขอเรียนเตือนประชาชนทุกท่าน ให้ระมัดระวังอย่าหลงเชื่อเพจดังกล่าว เนื่องจากสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ไม่มีนโยบายการเปิดลงทะเบียนผ่านสื่อออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น ตั้งสติรู้ให้ทันมิจฉาชีพ ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม